สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งที่ช่อง TodayManga และก็ตามธรรมเนียมของช่องเราต้องขอสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆชาววันพีชที่ผ่านทางเข้ามาทุกคนเลยนะครับ สำหรับหัวข้อที่เราจะหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือ 8 บุคคลสุดแข็งแกร่งของคนตระกูลดี เรียกได้ว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยอาจารย์โอดะก็ได้ทิ้งปริศนาเกี่ยวกับคนตระกูลดีไว้มากมายเลยนะ อีกทั้งดีเนี่ยก็ถือว่าเป็นศัตรูโดยธรรมชาติของเผ่ามังกรฟ้าและรัฐบาลโลกด้วย ถึงขั้นที่ว่ารัฐบาลโลกเนี่ยอยากจะเอาดีออกจากชื่อลูฟี่ในใบประกาศจับเลยด้วยซ้ำ โดยในวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันนะครับว่า 8 คนสุดแข็งแกร่งของคนตระกูลดีเนี่ยจะมีใครกันบ้าง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลย คนที่ 1 ล็อกดีซีเบคศัตรูที่น่าเกรงขามที่สุดของทั้งโรเจอร์และกราฟ ซึ่งสำหรับกลุ่มโจรสลัดล็อกเมื่อประมาณ 4-50 ปีที่แล้วก่อนยุคราชาโจรสลัดโรเจอร์ เขาถือว่าเป็นกลุ่มโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดณตอนนั้นเลยก็ว่าได้ ซึ่งกัปตันกลุ่มโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่ในปัจจุบันเนี่ยหลายๆ คนก็เคยเป็นลูกเรือของเขามาก่อน ไม่ว่าจะเป็นชิกิ ไคโด บิ๊กมัม หรือแม้กระทั่งหนวดขาวชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ในตอนนั้นเนี่ยล็อกเปรียบเสมือนผู้ก่อการร้ายและเป็นภัยต่อรัฐบาลโลกโดยตรง ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในยุคนั้น แต่ในสุดท้ายณเกาะกอดวัลเล่จุดจบของกลุ่มโจรสลัดล็อกก็ได้มาถึง เนื่องจากกราฟและโรเจอร์เนี่ยเขาได้ร่วมมือกัน แล้วเอาชนะล็อกไปได้ในที่สุด คนที่ 2 ราชาโจรสลัดโกดีโรเจอร์ ซึ่งเขาถือว่าเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องวันพีซณตอนนี้เลยก็ว่าได้ ในตอนแรกที่โรเจอร์ปรากฏตัวขึ้นมาในเนื้อเรื่องวันพีซเนี่ยเราจะรู้จักเขาในนามของโกโรเจอร์เฉยๆ เนื่องจากรัฐบาลต้องการปิดบังเรื่องข้อมูลของเจตนารมณ์แห่งดีทำให้รัฐบาลโลกพยายามหลีกเลี่ยงในการใช้ชื่อดีให้ได้มากที่สุด โดยการที่โรเจอร์สามารถก้าวขึ้นมาเป็นราชาโจรสลัดได้มันก็เปรียบเสมือนเครื่องการันตีแล้วว่าในยุคนั้นเนี่ยโรเจอร์เขาถือว่าเป็นคนที่แข็งแกร่ง แล้วก็มีความสามารถมากที่สุด อีกทั้งเขายังเป็นคนที่ทำให้ยุคสมัยของโจรสลัดรุ่งเรืองมาได้จนถึงทุกวันนี้ คนที่ 3 มังกี้ดีกราฟวีรบุรุษแห่งกองทัพเรือ โดยการที่กราฟได้รับการยกย่องให้เป็นวีรบุรุษเนี่ยมันเป็นผลมาจากเหตุการณ์ณเกาะกอดวัลเล่ที่กราฟร่วมมือกับโรเจอร์ในการกำราบล็อกดีซีเบกและแม้ว่ากราฟจะได้ชื่อว่าเป็นทหารเรือก็ตาม แต่อันที่จริงแล้วกราฟก็ไม่ค่อยจะชอบหน้าพวกมังกรฟ้าสักเท่าไหร่ เนื่องจากกราฟเคยเห็นวีรกรรมวีรเวรที่มันโคตรจะแย่ของไอ้พวกมังกรฟ้าทำให้กราฟตัดสินใจไม่รับตำแหน่งพลเรือเอกและอยู่ในตำแหน่งพลเรือโทต่อไป เนื่องจากถ้าเขาขึ้นเป็นพลเรือเอกเขาจะต้องรับคำสั่งโดยตรงจากเผ่ามังกรฟ้า แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ได้ลาออกจากการเป็นทหารเรือแล้วก็ไปเป็นแค่ครูฝึกแทนแล้ว คนที่ 4 มังกี้ดีดราก้อนผู้นำแห่งคณะปฏิวัติ เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่มีความอันตรายต่อรัฐบาลโลกอย่างมาก ก็แน่นอนแหละครับว่าเจตนาของดราก้อนเนี่ยเขาค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว ว่าเขาต้องการล้มเผ่ามังกรฟ้าและรัฐบาลโลกเพื่อสร้างความยุติธรรมและเสรีภาพให้กับทุกคน ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับที่ดราก้อนจะมีความอันตรายต่อรัฐบาลโลกอย่างมาก ซึ่งดราก้อนเขาเป็นลูกชายแท้ๆของกราฟแล้วก็เป็นพ่อของลูฟี่ แต่จนถึงณตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีข้อมูลเปิดเผยออกมานะครับว่าดราก้อนเนี่ยเขาไปเจอเหตุการณ์อะไรทำให้เขาตัดสินใจที่จะตั้งคณะปฏิวัติขึ้นมา แต่ก็อย่างที่กล่าวไปว่าเจตนาหลักๆเขาก็ต้องการที่จะล้มรัฐบาลโลกและเผ่ามังกรฟ้า ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องคอยติดตามเนื้อเรื่องในอนาคตว่าดราก้อนเนี่ยเขาจะทำสำเร็จหรือเปล่า คนที่ 5 โปรตุเกส DS ลูกชายของราชาโจรสลัด และพี่น้องร่วมสาบานของมังกี้ดีลูฟี่และซาโบ เรียกได้ว่าตัวละครตัวเนี้ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมชอบเขามากๆเลยนะ และยิ่งในศึกสงครามมารินฟอร์ดนะ โอ้โห ผมเชื่อเลยว่าคนดูหลายๆคนจะต้องเสียน้ำตาให้ชายคนนี้อย่างแน่นอนสำหรับในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับเอสเขาก็ถือว่ามีความสามารถอย่างมากเลยนะและเขาก็เป็นถึงหัวหน้าหน่วยรบที่2ของกลุ่มหนวดขาวอีกด้วย นอกจากนี้เขายังเคยช่วยชีวิตพระเอกของเราอย่างมังกี้ดีลูฟี่ไว้หลายต่อหลายครั้งเพราะงั้นแม้ว่าเขาจะเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าเขาได้ส่งต่อเจตนารมณ์ของเขาไว้ให้น้องเขาสืบสานต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คนที่6 ทราฟังกาดีวอเตอร์ลอกัปตันกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดอีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่มีคำว่าดีอยู่ในชื่อ สำหรับเจ้าโทโรโอะเนี่ยถือว่าเป็นตัวโปรดของแฟนคลับวันพีซหลายๆคนเลยก็ว่าได้ เนื่องจากก่อนหน้านี้อาจารย์โอดะเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าตอนสร้างตัวละครตัวเนี้ยไม่ได้จะให้บทเด่นอะไรขนาดนี้แต่ว่าทนกระแสแฟนๆของลอไม่ไหวสุดท้ายก็ต้องปรับเพิ่มบทให้ และในเรื่องความสามารถเนี่ยก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าลอเขาเก่งขนาดไหนก่อนหน้าที่เขาจะมาเป็นพันธมิตรกับกลุ่มหมวกฟางเนี่ยเขาก็ได้เป็น7เทพโจรสลัดมาก่อนและในปัจจุบันเขาก็ได้ร่วมมือกับคิดและเอาชนะบิ๊กมัมได้ในที่สุดทำให้ค่าหัวเขาเพิ่มสูงขึ้นมาเป็น 3,000 ล้านเบลีซึ่งนั่นชี้ให้เห็นว่ารัฐบาลโลกก็มองว่าลอก็เป็นอีกหนึ่งในคนตระกูลดีที่มีความอันตรายสูง คนที่ 7 มาชาลดีทีสกัปตันกลุ่มโจรสลัดหนวดดำหนึ่งใน4จักรพรรดิโจรสลัดแห่งท้องทะเลในโลกวันพีซสำหรับหนวดดำก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีความแข็งแกร่งและมีเล่ห์เหลี่ยมที่มากกว่าตัวละครตัวอื่นอย่างที่เราเห็นหลายๆครั้งว่าหนวดดำจะไม่เน้นการปะทะโดยตรงแต่เขาจะวางแผนและเฝ้ารอเมื่อถึงเวลาของเขาเมื่อไหร่เขาถึงจะออกลงไปปะทะด้วยตัวเอง ยกตัวอย่างเช่นศึกสงครามมารินฟอร์ดแม้ว่าจะเป็นการ last shot แต่ด้วยเล่ห์เหลี่ยมของเขาทำให้เขาสามารถสังหารหนวดขาวและแย่งผลปีศาจมาไว้ในครอบครองได้ซึ่งจากเหตุการณ์นั้นบวกกับความน่าเกรงขามที่ผ่านๆมาของเขาเนี่ยทำให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งใน4จักรพรรดิอย่างรวดเร็ว และคนสุดท้ายก็จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพระเอกของเรามังกี้ดีลูฟี่หนึ่งใน4จักรพรรดิโจรสลัดคนใหม่ซึ่งก็แน่นอนครับว่าเจ้าลูฟี่เนี่ยถือว่าเป็นตัวอันตรายต่อทั้งรัฐบาลโลกและเจ้ามังกรฟ้าอยู่แล้วเนื่องจากลูฟี่เขาเคยสั่งให้โซเงคิงยิงธงของรัฐบาลโลกเพื่อประกาศสงครามอย่างเป็นทางการอีกทั้งเขายังเคยต่อยหน้ามังกรฟ้าอย่างจังๆที่เกาะชาบอนดี้อีกด้วย นี่ยังไม่รวมถึงผลไม้ปีศาจที่ลูฟี่กินเข้าไปเนี่ยเป็นพลังเดิมของจอยบอยที่รัฐบาลโลกพยายามปิดบังมาอย่างยาวนานอีกด้วยแต่สุดท้ายลูฟี่ก็ทำให้มันตื่นขึ้นแล้ว และเพียงไม่นานหลังจากที่พลังผลปีศาจเขาตื่นขึ้นเขาก็ได้ทำการตบสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างไคโดและก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งใน4จักรพรรดิแทน ซึ่งแน่นอนครับว่าในอนาคตทั้งเผ่ามังกรฟ้าและรัฐบาลโลกเนี่ยก็จะต้องได้มาปะทะกับมังกี้ดีลูฟี่คนนี้อย่างแน่นอน โดยการโค่นล้มทั้งรัฐบาลโลกและเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยก็อาจจะถือว่าเป็นหนึ่งในเจตจำนงแห่งดีซึ่งคนดูอย่างเราก็ต้องคอยติดตามกันต่อไป ก็จบกันไปแล้วนะครับกับหัวข้อ 8 บุคคลสุดแข็งแกร่งของคนตระกูลดีซึ่งนอกจาก 8 คนที่ผมกล่าวไปก็ยังมีอีกหลายคนเลยนะครับที่เขาก็เป็นคนตระกูลดีเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นแฮควาดีซาโลหรือว่าแม่ของเอสโปรตกัสดีลูชหรือแม้แต่น้องสาวของลออย่างแลมมี่นอกจากนี้หากมีใครอีกที่เพื่อนๆคิดออกหรือว่ามีความเห็นข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถเม้นบอกผมไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจส่วนผมต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ